อ้าว วันนี้มีคนขายของด้วยเหรอ ต้องไปสอบถามหน่อยดีกว่าว่าขายดีไหม
เฮ้ย ตำรวจ อย่าทำตัวมีพิรุธ
สวัสดีแม่ค้า
สวัสดีค่ะคุณโพลิส โอ้ย ล้างขวดเสร็จแล้ว <laughs> สงสัยกันใช่ไหมล่ะว่าข้าจะทำอะไร จะหลอกขายน้ำอัดลมปลอม ซื้อมาแล้ว สีผสมอาหาร แบบซองก็มีว้ย นี่แบบขวด ไม่ต้องห่วงเรื่องความสะอาดล้างเรียบร้อย เริ่มทำเลยดีกว่า เดี๋ยวไม่ทันขายพรุ่งนี้ กรอกน้ำให้หมดทุกขวดนะ แล้วก็จะใส่สีลงไป <laughs> ขั้นตอนต่อปุยอุ้ยไม่ใช่ ขั้นตอนต่อไปแหมแอบมีฮาแอบมีฮาแค่แอบมีฮาอยู่ในใจ ก็พอ เฮ้ยไม่ใช่ อันนั้นมันแอบมีเธอโอ้ร้องมัวแล้วเรา สีส้มก่อนก็แล้วกัน เหมือนน้ำเขียวหรือยัง สีดำคือสีอะไร ก็คือสีโคลาตอบถูกกันแล้วใช่ไหม ติ๊งนอง โอ้ยอย่าชวนแม่ค้าคุย เดี๋ยวงานไม่เสร็จหรอก โอ้ยร้อน ไม่เป็นไร อยากรวยต้องอดทนหน่อย มัวแต่บ่นเดี๋ยวก็ไม่เสร็จทำต่อไปเลย เดี๋ยวเจอกันวันเปิดร้านอย่าลืมไปอุดหนุนนะจ๊ะ
โธ่ ตกอับชิบเป่งเลยอยู่แก๊งสไปซี่เนี่ย มื้อเช้าได้กินแค่กล้วย โอ้ จะบ่นทำไมเนี่ย ทุกคนเขาก็ไม่มีตังค์อ่ะ ต้อง save ปะ
ดูมันมีตังค์ซื้ออยู่คนเดียว
ก็มันเป็นหัวหน้าไง
หัวหน้าก็ยิ่งต้องเสียสละปะ
ก็มันเป็นอย่างนี้อ่ะ
คือให้ทำใจ
ใช่ อยากกินน้ำอัดลมอ่ะน้ำเป็ด
เดี๋ยวจะหาว่าหัวหน้าไม่จ่าย
20 3 ขวดจะไปซื้อที่ไหน
เฮ้ย มันต้องมีสักร้านดิที่มีโปรอ่ะ3 ขวด20
ย้ายแก๊งดีกว่าเว้ย
ถึงกับย้ายแก๊งกันเลยเหรอ ไปเดี๋ยวพาไปซื้อ ตามมาเร็วน้ำอัดลมอ่ะถูกๆมี
เยี่ยมโลอากาศร้อนๆหาอะไรเย็นๆกินกัน
เออ น้ำอารมณ์เป็นวุ้นนะ ชื่นใจ
ชื่นใจบ้าจริงดิบอกให้ข้าหาสูตรลดน้ำหนักอยู่เนี่ย
กายทำไมชวนกินแบบเนี้ย รู้ไหมว่ามันน้ำหนักคือ
ตอนซื้ออย่ามาขอกินนะ
เฮ้ย ขอหน่อยไม่ได้หรอ
เยลลี่ น้ำผักก็มีกินเข้าไป
มันไม่อร่อยอ่ะ
รำคาญเรื่องของเองข้าไปแล้ว
ใจเย็นๆใจเย็น
ยำโลกินเปล่าเค้กอ่ะ
ๆกิน <laughs> รู้แล้วหยอกหยอก
ถ้าพูดอีกคำหนึ่งนะ เจอแน่ นี่จะบอกให้นะเยลลี่ลดน้ำหนักอ่ะ มันอยู่ที่ใจเว้ย
แต่ใจข้ามันอ่อนแอ
เฮ้ย
ค่อยลดพรุ่งนี้ได้เปล่า
ได้
เย่
กลับละ
กินน้ำผัก
จะอ้วนตรวจการหน่อย วันนี้สถานการณ์ปกติดีไม่มีใครกล้าเหยียบหรอกเพราะจ่าอ้วนคุมอยู่
เปิดร้านแล้วจ้า วันนี้จะมาขายน้ำอัดลมปลอม จะมีใครโง่มาซื้อบ้างไหมเนี่ย มาแล้วสิมาเร็วๆมาซื้อของกัน
ไหนอะร้านน้ำของเอง3 ขวด 20
มันอยู่ไหนในประเทศ
มันต้องมีสักที่สินา
แล้วมันมีไหมเล่า
ก็ไม่มี
ก็เออไง คนบ้าที่ไหนเขาจะมาขายราคาขาดทุน
มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละ
ขวดเล็ก3 ขวด 20
พวกเองได้ยินเปล่า
แถวนี้มีคนขายน้ำราคาถูกด้วยเหรอ
เราหูไม่ฝาดใช่ไหม
โอ้ยรีบไปดิแบงค์20เขาอยากทำงานแล้วเดี๋ยวเขาจะขายหมด
แถวนี้มันมีจริงๆเหรอ
เมื่อกี้เองไม่ได้ยินเหรอ
ได้ยินอยู่ไป
อุ้ยมาเลยจ้า มาเลยจ้า3 ขวด 20
พวกเองเร็วๆดิ
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า
ขายยังไงคะ
3 ขวด 20 นี่มีให้ชิมด้วยเดี๋ยวจะหาว่าของปลอม
เองเห็นไหมเขาการันตีมีให้ชิมด้วย
น้ำแดงขวดนึงค่ะ
น้ำเขียวขวดนึงค่ะ
พวกเองไม่ชิมก่อนเหรอ เฮ้ยแท้เปล่า
แท้ซ่ามาก
ของหนูน้ำดำ
มีที่ไหนล่ะน้ำดำเขาเรียกโคล่า
ทำไมได้น้อยจังอะ
เดี๋ยวมันเปลือง
แท้หรือไม่แท้
แท้ นี่เองตบหัวข้าเป็นลูกน้องเลยนะ เองตบทำไมอะ
เขาเรียกว่าอุปทานหมู่
นางหนูหน้าซีดเนี่ยน้ำเขียวใช่ไหม
หนูไม่ได้หน้าซีด หนูหน้าขาว
ข้าก็ขาว
ถ้าหน้าไม่โดนแดดข้าขาวอมจนบลือ
ของแท้เองลองชิมดูสิซ่ามาก
เออ เดี๋ยวจัดการเองน่ะ ยุ่งตลอด
อันเนี้ยซ่าเสียงดีนางเป็ดทำดิ
ซ่า
ทำไมจากข้างบนลงมาข้างล่าง
โอ้ยโลก
โอ้ยอยู่ใต้ลมด้วย
20ได้กี่ขวดคะเนี่ย
3 ขวดเลยจ้ะตามโปร อ่ะเอาตังมาก่อนสมัยเนี้ยต้องรับตังก่อน
หยิบไปสิเดี๋ยวป้าเขาก็ขายหมดหรอก น้ำดำก็แล้วกัน
ก็บอกว่าโครา ไปได้แล้ว
มาเปิดกินเลยดีกว่า
ยังเปิดกินไม่ได้
ทำไมอะคะ พวกเราคอแห้ง
น้ำอัดลมร้านป้าต้องแช่เย็นไม่งั้นมันจะจืดไม่อร่อย
อันเนี้ยข้าก็รู้มาน้ำอัดลมต้องกินแช่เย็นช่องฟรีซ นั่นแหละสำเนียงแอฟริกาเองต้องได้
มันพูดว่าอะไรอะมันจะไปแอฟริกา เพื่อนมันอยู่ที่นู่นเนาะเป็ดแอฟริกา
ป้าเดี๋ยวป้าเขาจะขายต่อละ
ไปตามเพื่อนมาด้วยนะเดี๋ยวหมดโปร
ค่ะ
อย่าลืมแช่ช่องฟรีซนะ
อ้าววันนี้มีคนขายของด้วยเหรอต้องไปสอบถามหน่อยดีกว่าว่าขายดีไหม
เฮ้ยตำรวจ อย่าทำตัวมีพิรุธ
สวัสดีแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโพลิส
ขายดีไหมครับ เฮ้ยทำไมทำท่าลุกลี้ลุกลน <laughs> คุณทำอะไรผิดกฎหมายหรือเปล่า
เปล่าค่ะขายน้ำอัดลมจริงๆอ่ะจ่าลองชิมดูไหมคะ
ขอเต็มๆนะเดี๋ยวไม่อิ่ม
ได้จ้าจ่าอ้วน
สดชื่น เฮ้ยของแท้นี่ไม่ใช่ของปลอม
ก็บอกแล้วร้านฉันขายของแท้อร่อยไหมจ๊ะ
เอออร่อยดีขออีกแก้วนะ
จ้าเดี๋ยวจ่าจะอ้วนนะจ๊ะ
เออไปแล้วขอบใจ
โอ้ยรอดตัวดีนะเราเตรียมของแท้ไว้ไม่งั้นเสร็จจ่าอ้วน
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
อ่ะเปล่าจ้า
โหยยำโลจะไปลดทำไมน้ำหนักเดี๋ยวก็ผอมแย่
หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะของดีมีน้อยจ้า อ้าวหนูมานี่ก่อนแล้วมา
ขายน้ำหวานเหรอครับ
ก็ใช่นะสิเห็นเป็นอะไร เกาทำไมเนี่ยหัว งงก็ถามสิ
น้ำหวานใส่น้ำตาลไหมครับเนี่ย
เออใช่มันใส่น้ำปลาจะบ้าเหรอน้ำหวานก็ต้องใส่น้ำตาลสิ ขายของให้เด็กคนนี้ปวดหัวมากเลยอะ
ไม่เชื่อหรอกต้องลองชิมคนสมัยเนี้ยเชื่อถือไม่ได้
น่ะหัวหมออีกได้จะชิมน้ำอะไรล่ะแดงเขียวส้มโคล่า
งั้นเอาน้ำเขียวครับต้องพิสูจน์ก่อน10 ปากว่าไม่เท่าลองชิม มีฟองถือว่าผ่านต้องลองชิมก่อน
ของแท้ใช้ได้
อ้าวแล้วจะเอากี่ขวดละจ๊ะคุยซะเยอะเลย
ขวดเดียวครับ
ปัดโถจะเอาขวดเล็กหรือเอาขวดใหญ่
เอาขวดใหญ่
ได้มาตัง15 บาท นี่จ้ะขวดใหญ่น้ำสับปะรดชื่นใจ
กินเลยดีกว่า
เดี๋ยวต้องไปแช่เย็นก่อนนะจ๊ะ
ทำไมต้องแช่เย็นนะครับ
อุ้ยมันจะได้เย็นๆชื่นใจอร่อยอร่อยไง ไปไปไปกลับบ้านถามอยู่นั่นน่ะ
ก็คนสงสัยถามไม่ได้หรอ
ถามได้แต่ถามเยอะไป
เข้ามาตรวจในหมู่บ้านหน่อย
เปลี่ยนที่ขายมั่งดีกว่าตรงนู้นน่ะขายไม่ค่อยดีเลย เฮ้ยตำรวจ
อ้าวแม่ค้าเจอกันอีกแล้ว ขายอะไรวันเนี้ย
อ้าวก็เมื่อกี้อ่ะเราก็ยังเจอกันอยู่เลยนะจ่าอ้วน
คออย่างแห้งเลยแม่ค้ารอบนี้ขออุดหนุนขายยังไง
ขวดเล็ก3ขวด20ส่วนขวดใหญ่15 บาทจ้า
เอาขวดเล็กมา3ขวดน้ำเลยก็ได้
ขอบใจจ้า หลอกขายตำรวจได้
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
เปล่าจ้า น้ำเขียว น้ำแดง น้ำส้มกันละกันนะจ๊ะ นี่จ้ะ
ส้มที่ไหนล่ะสับปะรด
อ๋อตื่นเต้นจ้ะขายให้ตำรวจขอบใจนะจ๊ะ
ขอบคุณนะครับถูกดีวันหลังมาอุดหนุนใหม่
<laughs> จ้าไม่มีวันหลังแล้วจ้าทำไมอีกทีฉันก็ถูกจับนะสิบ๊ายบาย
แม่คะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
เปล่าจ้าวันหลังเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย
เยลลี่เอ้ยชวนข้ามาจนได้
เออน่าขอวันเดียว
ทั้งปีเลย
ทั้งปีมีแค่วันเดียว
พรุ่งนี้ต้องกินน้ำผักแล้วนะ
เออชัวร์ 1,000,000%กินอยู่แล้วปุกกี้
เฮ้ยมือข้างหลังทำอะไรอ่ะ
อ๋อเปล่าเกาหลังอยู่ เฮ้ยปุกกี้ไม่ต้องไปไกล
มีร้านขายน้ำอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอปกติไม่เห็นมีเลย
ก็ดีแล้วไงแดดมันร้อนจะได้ไม่ต้องไปไกลเดี๋ยวดำ
อาจารย์เชิญจ้าเชิญจ้าซื้อฝากลูกฝากหลานฝากพ่อฝากแม่ถูกๆเลยจ้า
แล้วถ้าเกิดซื้อฝากคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณตาคุณยายได้ไหมคะ
โอ้ยเขาก็หมายถึงรวมๆนั่นแหละ
อ๋อ
เอ็งนี่ซื่อบื้อติดพวกนางเป็ดมานะ
ดีและช่วยป้าแปลความหมายจะได้ไม่ต้องเมื่อยปาก
ขอโทษด้วยค่ะเพื่อนหนูมันโง่อ้าวป่าเท
พูดแล้วของมันขึ้นอย่างนี้ต้องเหมา
โอ้แบงค์ร้อย
ขวดใหญ่เท่าไหร่คะ
ขวดละ15 บาทจ้า
แล้วขวดเล็กขายยังไงคะ
3 ขวด20จ้า
อย่าบอกนะ เองจะซื้อทั้งขวดเล็กขวดใหญ่อะ
นี่ใคร
พองลม
เอ้ยเจเอลโลดี คือข้าเป็นคนดีมีน้ำใจซื้อไปฝากเพื่อน
หรือจะเก็บไว้กินเอง
เก็บไว้กินเองดิ เฮ้ย ไม่ใช่ซื้อฝากเพื่อน
ก็อย่าไปว่าเพื่อนสิ เขามีน้ำใจ ซื้อหมด100เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวป้าแถมให้
งั้นขวดใหญ่4ขวดเล็ก6ค่ะ มองอะไรก็100พอดีไง
นี่เองจะซื้อหมดจริงๆเลยเหรอ
นี่ใคร
บอลลูน
โอ้ยขี้เกียจพูดกับเองแล้วอ่ะป้านี่ตัง
ใช่จ้ะ ชอบว่าเพื่อนน่ะ อ่ะถือ
แล้วจะถือหมดไหมเนี่ย
ปุกกี้อยากกันนั้นเลย
โอ้ยคนเดียวเลยโอ้ย
กี้ถือไปนะ เจอกันที่ห้องกายบ้านค่ะตู้เย็นเสีย
พองลมมาช่วยถือเลยนะ
ไหวไหมจ๊ะหนู
โอ้ถามอย่างนี้ก็ต้องไหวสิคะ
ไปแล้วเว้ยปุกกี้เจอกัน
เหลือ3 ขวด มาเลยจ้า เชิญทางนี้น้ำอัดลมถูกๆจ้า มาเร็วมาเร็ว
จะกินเลยก็มาให้กิน แช่เย็นก่อนแม่ค้าว่างั้น แล้วกว่าจะเย็น
กายฝากแช่หน่อยนะ
ทำไมไม่แช่ห้องตัวเอง
มันเปลืองไฟ
นับวันที่หมดศรัทธา
พูดอะไรเยอะแยะ ขอค่าบ้านน้ำแดง
ขวดมันกิ้งเห็นไหมเนี่ยป้าโถ
เย็นไวๆนะอยากกินแล้ว
ถ้าจะบ้าไปสั่งตู้เย็น
ไวๆนะใหญ่ปุกกี้จะถืออะไรให้มันช้า
หลา ไปประตู ถือจนกล้ามจะขึ้นแล้วเนี่ย อีกหน่อยจะไปยกน้ำหนักแล้ว
เออดีไปแข่งทีมชาติเลย
หลา
เฮ้ยจะยืนคุยกันอีกนานไหมดูหนังอยู่เนี่ย
กายฝากแช่หน่อยนะ
เออคิดว่าเป็นบ้านตัวเองอะ
เปิดดิปุกกี้
เอ็งยังจะให้ค่าเปิดอีกเหรอ
เห็นว่าเป็นลูกน้องนะเลยเปิดให้อะ
ใครลูกน้องเองปะโถเก่งบะหมี่ใครเขาจะไปเข้า
พูดผิดพูดใหม่นะปุกกี้
พอดีอะโดนแม่ด่า
โดนด่ายังไง
ก็เปลืองไฟอะดิ เออแต่วันนี้ได้น้ำอัดลมราคาถูกมากเลยนะ
เออค่าก็ได้เหมือนกัน20 บาท3 ขวดพาลูกน้องอิ่ม
หรอยังจะกล้าพูดภูมิใจเนาะ
ขวดใหญ่15 บาทปะ
แล้วขวดเล็ก3 ขวดยี่
เออร้านเดียวกันแต่นางเป็ดไม่มีตังค์เลยซื้อ3 ขวด20
กระจอกนี่ค่าจ่ายตังค์ให้เลยนะจะถูกหรือจะแพงก็มีบุญคุณมาดูหนังรอครึ่งชั่วโมงก็เย็นแล้ว
มาเร็วพวกเราครึ่งชั่วโมงแล้ว
โอ๊ยจะกดหัวทำไมเนี่ย
นางเป็ดเปิดเลยนางเป็ดเปิดเลย
ดูนะทุกคนแทมแทมอ้าวทำไมไม่แทมเรา
บ้านข้ามีสองแทมแล้วเปิดเลย
เฮ้ยฟังนะข้าจะสอนนับจังหวะแถวบ้านข้ามันเป็นแบบนี้แทมแทมแทม ข้าสอนนับจังหวะอยู่จะเปิดทำไมล่ะเอ็งตั้งใจหรือเอ็งแกล้ง
แกล้งเฮ้ยไม่ได้แกล้ง
ทุกวันนี้ข้าก็ไม่รู้หรอกนะว่าพวกเองอะรักข้าหรือเกลียดข้าแกล้งตลอดเลย
โอ้ยเนาะจะได้กินน้ำไหมเนี่ย
นั่นนะสิเนาะ
มาเปิดของจริงอย่ามัวแต่เล่น
ว้าวไอเย็นขึ้นมาเลยของใครของมัน
เฮ้ยเฮ้ยลืมปิด
วันนี้ที่รอยคอก็มาถึง
รอคอยเปล่า
ที่ข้านับถือเพราะมันตลกงี้ไง
เฮ้ยเขย่าอย่างนี้เดี๋ยวมันก็ระเบิดพุ่งออกมาหรอกนะมันลมอ่ะ
มันไม่มีสมองฮัลโหลมีใครอยู่ในนี้ไหม
ไม่มี เอ้ยลืมไปเขย่าแล้วอย่าฟูนะเฮ้ย อ้าวไม่มีทำไมเงียบกริบเลยอะไหนกินหน่อยสิ
ทำไมอร่อยเหรอเองทำหน้างั้นอะ
จืดชืดเลย
น้ำอัดลมบ้านไหนจืดบ้ากะละมัง
เออนั่นดิ
เออจืดจริงว่ะ
เชื่อไหมมันหลอกเราแสดงเสนียนเลยนะ
แอคมันเยอะ
กินดิ
เดี๋ยวข้าลองชิมก่อน นี่ก็จืดว่ะ
เฮ้ยแสดงอีกแล้วเองอะตลกแหละสิบปากว่าไม่เท่าน้องโบนัสชิม ทำไมมันจืดอะ
กายตู้เย็นบ้านเองทำน้ำอัดลมจืดเหรอ
ไอ้เหี้ย
อย่าบอกนะว่าของปลอม
ไม่ปลอมค่ะลองชิมแล้วซ่าสดชื่น
ชิมมิ
ใช่ข้าก็กินมาซ่า
สดชื่น
แล้วทำไมมันจืด ไหนลองอีกทีดิ ไม่มีรสอะไรเลยเหมือนน้ำเปล่า
โดนแล้วโดนแล้วของข่อย100
ของข่อย15 บาท
เฮ้ยอย่าตื่นตระหนกในตู้เย็นยังซ่าอยู่มันจืดแค่นี้แหละ
งั้นเองไปลอง
ได้ ขวดสุดท้ายแล้วเว้ย ขวดนี้แหละจะซ่าค่ะมั่นใจ
ซาปะ
อืม
เฮ้ยซาซาขวดนี้มันไม่พูดอะไร
จืดสนิท
ของปลอม
เสียตังค์ฟรี
เดินไล่
ท่านรองของปลอมอย่างนี้เราจะไปขายต่อใครแล้วเนี่ย
ข้ามรู้เหมือนกันดิ
เพียบเลยเนี่ย บานเต
ง่ายๆ เองก็ต้องขายคนที่มันโง่ที่สุดเว้ย
คนคนนั้นก็คือ
นางเป็ด ข้าหน้าเหมือนคนโง่เหรอ
สนุกไหมครับประชาชนหนังสั้นภาษาต้น
ระวังมิจฉาชีพขายน้ำอัดลมปลอม
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
คนขายน้ำอัดลมปลอมได้เงินไปทั้งหมดกี่บาท เท่าไหร่นะ
ไม่รู้สิ มันช่างโง่จริงๆเลยคนที่โดนหลอกขายอะหน้าตาเป็นไงนะ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะครับ